ສະບາຍດີ <laughs> ສະບາຍດີເນາະ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ເອົາເອົາໃໝ່ເອົາໃໝ່ຕື່ນເຕັ້ນໄປຜູ້ສາວມາ <laughs> ອ່າສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Lifestyle ເນາະມື້ນີ້ເນາະເຮົາກໍຕື່ນເຕັ້ນເປັນພິເສດເນາະເພາະວ່າຜູ້ສາວຂຶ້ນຫ້ອງ <laughs> ບໍ່ແມ່ນເນາະເຮົາເຊີນເພິ່ນຂຶ້ນມາຫ້ອງເພື່ອມາ react ຄລິບເນາະຊຶ່ງເປັນຄລິບສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວເນາະກ່ອນອື່ນເນາະເຮົາກໍທັກທາຍສະບາຍດີເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເມື່ອທຸກສຸທຸກຄົນເນາະທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບນີ້ເນາະວ່າຈະເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທແລ້ວກໍຢູ່ຕ່າງປະເທດເນາະມື້ນີ້ເນາະເຮົາໄດ້ນາງເອກປະຈຳຊ່ອງເນາະ <laughs> ອ່າຄືສາວລາວເນາະ
นางเอกประจำสองพิมสารา
ເນາະ ໜ້າສາວລາວແມ່ນບໍ່
สบายดี
ຕິ່ງສາວລາວ
คนมีซอง
ເນາະເຊິ່ງວ່າຕອນນີ້ເນາະ location ກໍຢູ່ຫ້ອງນອນຂ້າພະເຈົ້າເອງເນາະເຊິ່ງວ່າເອົາສາວໆຂຶ້ນມາໄດ້ສາມບັນຍາກາດເນາະມື້ໜ້າກໍຊິຫາຫຼາຍໆຄົນມາ react ເຊີນມາຫຼາຍໆເນາະອືມຈາເสื้อມັນວ່າ <laughs> ອ່າຈາເສື້ອນີ້ຄືອັນອີຫຍັງພາສາ
สนมไข่มุก
ເອີຂະໜົມ ໄຂ່ມຸກ ຊາ ນົມໄຂ່ມຸກ
ชานม ชานมไข่มุก
สนมไข่มุก
ເອີ ຊານົມໄຂ່ມຸກ ຕ້ອງຮຽກຊານົມໄຂ່ມຸກທຸກທ່ານ <laughs> ເນາະ
จังเจ้าก่อย
<laughs> ອ່າກ່ອນເນາະກ່ອນຊິໄປອັນກ່ອນຊິໄປ react ຄລິບເນາະສຳພາດກ່ອນວ່າເອີມີຄວາມຝັນວ່າຢາກໄປທ່ຽວປະເທດໄທບໍ່ຫຼືວ່າແບບຄິດວ່າຢາກໄປຢູ່ບໍ່ບໍ່ ໄດ້ທີ່ຢາກ ໄປອະນະ
ดิ่งก่อน
เนาะสำหรับติ่งก็คืออยากไปเกาะพีพี
ອືມເຄີຍໄປມາເລີຍບໍ່
ยัง
ອື່ນໄດ້ເຄີຍໄປມາເລີຍບໍ່ຍັງບໍ່ເຄີຍ ບໍ່
ยังบ่เคย ยังบ่เคยไปทะเลไทยเลย ไปแต่ทะเลเวียด
ໂອ້
คือแข่งอื่นจะเคยไปหลินไทยไปใช้แน่
อ่าบ่แขวงอื่นก็เคยไปแต่สกลนครพนม
ໂອ້
แล้วก็มุกดาหาร เคยไปแต่ใกล้ๆบ้าน ก็ยังบ่เคยไปไกลจักเทื่อ
ອືມ
เคยไปเหรอเคยไปบ่หรือว่าอยากไป
ຂ້ອຍເຄີຍ ຂ້ອຍເຄີຍຂ້ອຍເຄີຍສຳພາດ ເຈົ້າບໍ່
เคยสะพานเคยแล้ว <laughs> เคยเคยไปแล้วเออไปเคยไปไทยแต่ว่าบ่เคยไปหลินทะเลไทยเนาะมี
ເອີ ອືມ
มีความฝันอยากไปหลินทะเลไทยหลายเพราะว่าเห็นทะเลไทยหลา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 ยแห่งเนาะมีแต่บ่อนงามๆหั้นนะ
ອືມ
มีแบบเอ่อเกาะอิหยังแน่เนาะเกาะช้างเกาะสมุยเกาะเกร็ดอะไรก็
ເກາະສະໝຸຍ ວະເກາະສະໝຸຍ ເກາະ ລ້ານເນາະ
เกาะล้านเออแล้วก็ภูเก็ตอิหยัง
ເກາະລ້ານ ງາມຫຼາຍອືມເກາະໄດ້
หลายแล้วก็อ่านอกจากทะเลเนาะก็อยากไปอยากไปอันภูเขาหั้นนะอยากไปดอยนะมีอิหยังวะ
ດອຍອິນທະນົນ
ดอยอินทนนท์แล้วก็ดอยทับเบิกหั้นนะเห็น
ພູທັບເບີກ ພູເຂົາ ເອີ
ภูทับเบิกวะเอออะไรแหละ
ຢູ່ບ່ອນຈັດ Big Mountain ອັນນັ້ນບໍ່
แม่ข้อยเห็นข้อยพ่วมเห็นแบบใน
ແລ້ວກໍ ຂ້ອຍບັງ ຍາຍາບໍ່ຈັກ
ข้อยมักอ่าข้อยมักไปติดตามแบบว่าอันสถานที่ท่องเที่ยวเพจที่เป็นแบบว่าเกี่ยวกับท่องเที่ยวไทยนะ
ເອີ ໄປບໍ່ໄປບໍ່ມື້ໜ້າ
แล้วก็เห็นแบบ โอ้ยอยากไป
ໄປນຳກັນບໍ່ໄປນຳກັນບໍ່
ไปไป
ຈັດທົວເນາະ <laughs> ແບັກ ແພັກໄປ
จ่าย จ่ายค่ะจ่ายค่าถ้วย
ເອີ
เออจ่ายค่ารถเอา
ຈ່າຍຄ່າແທັກຊີເຫรอ
อ่าให้นี่คนคนจ่ายค่ารถให้
ຈັດໄປຈັດໄປ
นี่ให้นิกเป็นป๋า
ป่านี้
<laughs> ດຽວຊິເກັບຕັງຫຼາຍໆດຽວຊິພາໄປ
โอเค
โอเคพร้อมเสมอ
ໂສດຢູ່ບໍ່ນີ້ຮະມີໃຜນະໂສດນະບໍ່ມີໃຜໂສດ <laughs> ເພື່ອມີແບບອ້າຍໆທີ່ແບບເອີຢາກເຊີນໄປທ່ຽວ <laughs> ບໍ່ຫຍອກບໍ່ຫຍອກເນາະທ່ານຜູ້ຊົມອືມໂອເຄເນາະຢ່າເດ້ຄືງຽບແທ້
อยากอยากไปอันนั้น
เดี๋ยว
ไปเที่ยวเชียงใหม่
ອືມຊຽງໃໝ່ຄືບໍ່ໄປມາແລ້ວ ໄປ ເອກວະ
แม่นไปแล้วอยากไปอีก
ເອີຢາກໄປເອກໂອເຄເນາະບໍ່ຫຼາຍຢ່າຫ່າງກັນເນາະເຮົາໄປ react ນຳກັນເລີຍ What?
ว้าว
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 ไม่ต้องเสียค่าเครื่องบินเป็นหมื่น เราก็สามารถไปนอนที่พักบรรยากาศแบบเมืองนอกเมืองนอกได้แล้วนะคะ กับที่พักบรรยากาศแบบเมืองนอกในเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นอิตาลี ญี่ปุ่นมาลดีฟส์อังกฤษ
ว้าว
หรือโมร็อกโกคุณก็สามารถจอง
โมร็อกโกรู้จักประเทศโมร็อกโกอยู่
ราคาหลักพันลองมาดูกันว่าจะมีที่พัก
งามหน่อยเนาะ
ได้ feel เหมือนอยู่ต่างประเทศ
ป้าอันนี้คืออร่อยวะนี่
กันเลยค่ะ
แม่นแท้แพ้
มักแบบนี้แหละ
ที่แรกที่เหมือนกับไปในอิตาลีเลยล่ะค่ะ
อ่า
นี่คืออิตาลีครับ
สวย
เล่เขาใหญ่โครง
ทอสคาน่าวะ
แคว้น
อ่ามีต้นงาด้วย
เอาไว้อย่างเหมือนจริงที่สุด โดยภายในจะแบ่ง
คือคือต่างประเทศ
นั่นแหละคือต่างประเทศ
แควร์ประกอบไปด้วยร้านอาหารอิตาเลียน ไวน์บาร์ คาเฟ่ร้าน
ว้าวไปถ่ายรูปเนาะ
โรงแรม
เจ้ามักถ่ายรูปนะ
สไตล์ทัสคานีที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเพียซ่าหรือย่าน
ก็คืออิตาลีก็คือเพิ่นว่าแหละ
อิตาลีต่อด้วยโซนฝั่งโร
แม่น
โอ้งาม
บ้าดอกไม้อุ้ย
โอ้ยถ่ายรูปเนาะ
อีกแห่งหนึ่งใน
ไฮโซเนาะไปไฮโซ
งามเลย
เออ
ล่ะค่ะ มีมุมให้ถ่ายรูปมากมายและล่าสุดกับ
โอ้พัฒนาในเมิดมือ
อ๋อเขาอันนั้นห้องเงียงได้นี่
เอ็นปิซ่าโดยสามารถชม
ป้า
ห้องเหยียบพิซซ่า
อุ้ยถนนงามอะไรแบบ
งามเลยล่ะ
เป็นธรรมศาสตร์แห้งนะ
วิวลาดเนาะ
จากอิตาลีเราขอพาเพื่อนๆ ไปยังที่พักสไตล์อังกฤษกันค่ะ กับ Windmill English Rose Garden Resort เขาค้อที่พักท่ามกลางสวยกับห้องพักแนว
โอ้เขาค้อ ว้าวสองพันหกพันบาทแล้วนะ
คนตกหลุมรัก
ไหวอยู่บ่เฮาไหวอยู่บ่
ก็คือกัน
สองร้อยไหม
หารกันเหรอ
ไว้ใจกลางเขาค้อโดยห้องพักมีจำนวนเก้าหลังสร้างเรียงรายอยู่บน
งามเลย
ป้านะหักเนาะซีแบบอันนั้นเลย
สดชื่นซะจนนึกว่ามาเที่ยว
แบบเพื่อนแบบมีแบบหลายสีอะนะ
เลยล่ะค่ะไฮไลท์ตอนเย็นที่พลาดไม่ได้คือการชมพระอาทิตย์ตกบริเวณด้านหน้ารีสอร์ทภาพพระอาทิตย์ที่กำลัง
บ้าบอลนี้คือสิงามเพราะว่าเฮาอยู่หมองสูงนะเฮาเบิ่ง
โอ้งามเลย
ยามเสาร์เนาะ
แม่
อากาศคือสิดีแฮง
ป้า
ว้าว
เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์
โอ้ขลักเลยนะเออ
งาม
งามงามงาม
กันเลย
ทาสีขาววะค่ะอลิ
ถ่ายรูปก็สิขัก
แม่นแม่
จากสไตล์ยุโรปเราขอพาเพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศ
โอ้บรรยากาศขักเว้ย
บอนค่อยมัก
ท่ามกลาง feel แบบมาลดีฟส์ในเมืองไทยกันรีสอร์ทที่พักกลางน้ำตั้งอยู่ในเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี
ขี่เรือแพแล้วกินเบียร์
โอ้กาญจนบุรี
ด้วยวิวภูเขาเขียวขจี สบายตาด้วยวิวแม่น้ำที่กว้างขวางแบบ
พวกเขาคือสิ
ไม่งามเนาะตัวนี้
360 องศาเลยล่ะค่ะ มีมุมถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยวแชร์ภาพรัวๆ
อืม
ไปนั่งชิวๆเนาะก็สิคักเนาะ
ตั้งแต่ทางเข้ารีสอร์ทกันเลยซึ่งห้องพักของรักน้ำรีสอร์ทก็มีให้หลายแบบ
บ่ซิวนะแกนตัวคือแกเพไป
ถ้าสี่พันห้า
มากเลยนะคะ
สี่พันห้าบ้าห้าหมื่น
หมื่นสอง
ป้าหมื่น
สอง
แต่โซนที่ได้อารมณ์
บาทเพราะว่าแพงแต่เนาะ
แพงเนาะ
แบบมาลดีฟส์สุดๆ ก็ต้องโซนบ้านพักลอยน้ำเลยสิ่งอำนวยความสะดวก
มาลดีฟอยู่ประเทศไทย
เออมาลดีฟในประเทศ
ครบครันมีระเบียงพร้อมกับโต๊ะชิงช้าให้นั่งมองวิวภูเขา slow life สุดๆค่ะ
ป้าแบบ ย้อนตีนลงเลยกะ
นอกจากที่พักจะสวยแล้ว
ย้อนตีนลงน้ำนะเนาะ
เออ
รู้สึก
ที่ยัง
โอ้ว้าว
ว่าอยากไปเชียงใหม่อยากไปอันนี้แหละ
เพื่อนๆที่มาพักได้พักผ่อนด้วยค่ะ
ไปโดดน้ำแล้วจ้วง
ไม่ว่าจะเป็น
ไอติ่งกับไอหน้าแล้ว
อ่ะขี่มีพี่เหือ
น้ำ night party water park ขนาดใหญ่สีสันสดใสสะพานบอกรักให้เดินเล่นชมวิวถ่ายรูป
โอ้ โอ้ขักเว้ย
เดี๋ยวนี้
ได้
อ้าว
บ่รักเอง
รวมไปถึง
โอ้ป้า
ว้าว
สีสันขนาดใหญ่ที่เพื่อนๆสามารถ
โอ้ยคือตื่นแต่ ป้า
ปลาปลาลายเลยไหม
ให้อาหารปลาคาร์ฟได้ด้วยและไฮไลท์ของ
ป้าคืออยู่เทิงนี่เนาะ
อย่าย่าอยู่หาจับ
โอ้ตอนนี้ตอนนี้ลองเลยอันนี้
โอ้ตัว
ชมวิว
ป้าลองเลย
นี้โคตร
สุดโรแมนติกที่พักสวยวิวดีแบบนี้
ขี่แบบ โอ้โห
อ้าอยากไป
ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
ขังเว้ยหมักเว้ยหมักอันนี้
มากเออเออเดี๋ยวมันลองเลยนะคะ
อ๋อ
อีกหนึ่งที่พักที่ได้อารมณ์เป็น
ป้าเมื่อกี้นี่ยาย่าอยู่จับมากินแล้ว
กาญจนบุรี รีสอร์ทตั้งอยู่ในเขื่อน
ปลาเผา
เออ
เว้าบาปมันปาก
ศรีนครินทร์การตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์นหรูหราน่าพักมากๆค่ะ
อืมตัวนี้นะ
โดยห้องพักจะแบ่งเป็น 2 แบบคือ South
ไฮโซขนาดตัวนี้
แม่นให้
Sea บ้านพักลอยน้ำขนาดพอดีสำหรับ 2 ท่าน
โอ้โหสี่พัน
ราคา
โอ้
โอ้โห
นักนะ
Escape
เงิน
บ้านพักลอยน้ำขนาดใหญ่ 50 ตาราง
ราคาก็บ่แพงนะครับว่าสำหรับประเทศไทย
สำหรับแม่น
เมตร อยู่ทางทิศ
เออ
สำหรับแต่สำหรับเรานักศึกษาอีกคนลาวอีก
เหนือของรีสอร์ทหันหน้าเข้าถังน้ำกว้างใหญ่สามารถเล่นน้ำได้จากหน้า
คนละ
โอ้แม่นเออ
ห้องพักเลยส่วนบริการในที่พักมี
หักหมักเนาะบรรยากาศโคตรงามเลย
แม่น
ขี่เรือหน่อยตัวนี้โอ้
ทั้งเรือคายักร้านอาหารสุดอร่อยพร้อมกับชมวิวสวยๆของเขื่อน
อื้อฮือ
อืม
ศรีนครินทร์เป็นที่พักที่น่าไปใช้เวลาวันหยุดพักผ่อนเป็นที่สุดเลยล่ะค่ะ
อืม
จากนั้นขึ้นเหนือไปสัมผัสความเป็นญี่ปุ่นในเชียงใหม่กันค่ะ กับออนเซ็นม่อนแจ่มที่พักสไตล์
โอ้เข้าไปตอนนั้นคือบ่เห็นหน่อยอ่ะ
แม่น
ดูเฮาบ่ได้ไปบ่
ออนเซ็นตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ม่อนแจ่มตำบลโป่งแยงอำเภอ
บ่ได้ไป
อ๋อมีอัน
แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ที่อากาศดีตลอดทั้งปีเนื่องจากตั้งอยู่บนภูเขา
อันนั้นเด้ส่วนเฮาไปอันไปบ่อยบ่อนสร้างอันเด้ประจำ
เออแม่นๆๆ
สูงทันทีที่ก้าวเข้าไปในบริเวณที่พัก
อืม
พี่นุชนะ
เจอกับการตกแต่งในสไตล์เรียวกัง
แม่นบินุชนะ
จนแทบลืมไปเลยล่ะค่ะว่ายังอยู่ที่เชียงใหม่ จุดเด่นของที่นี่คือภายในห้องพักจะมีอ่างออนเซ็นส่วนตัวหนึ่งห้องค่ะ
ว้าวรู้เลยเนาะห้อง นอนนี่คือสิแบบ
ให้นอนแช่น้ำ
นอนหลับคัก
นอนคือสิบ่อยากตื่น
ร้อนนอนชมวิวภูเขา
แม่น
แบบฟินๆส่วนใครที่ไม่ได้มาพักที่นี่ก็สามารถมาเลือก
บ่อยากออกแต่ห้อง
เนาะสไตล์ญี่ปุ่นอีหลีหั้นน่ะ
แช่แบบออนเซ็นรวม ที่มีห้องแยกชายหญิง
แม่น
แบ่งเป็น 3 แบบ คือแบบในร่ม กลางแจ้ง และแบบถังไม้ เปิดให้คนภายนอกเข้ามาใช้บริการได้ โดยมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่คนละ
เขาให้ใส่ชุดอันนี้เลยเนาะชุดญี่ปุ่นเนาะ
750 บาทเท่านั้นค่ะ
สุดญี่ปุ่นสุดอีหยังวะกิม
กิโมโน
กิโมโนะ แม่นว่ากิโมโนะ
ค่ะ ที่นี่ก็มีที่พักน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นให้เราได้พักด้วยนะ กับเชียงรายเรียวกังภายใน
ว้าวคือยายานะ
ที่พักและคาเฟ่ Japanese ไม่ว่าจะเป็น
ระยะไปตอนใดบ่ส่วน
ยายาไปไปตอนใดยายา
หรือหุ่นชุดเกราะซามูไรสำหรับห้องพักที่เชียงรายเรียวกังมีทั้งหมด 4 หลังค่ะ ด้านหน้าแต่ละหลังมีระเบียงนั่งเล่นส่วนตัว พร้อมหมอนอิงให้นั่งพักผ่อนชิลๆภายในตกแต่งสไตล์เรียวกัง ปูเสื่อตาตามิ ประตูบานเลื่อนแบบโชจิมีที่นอนแบบฟูตงหรือฟูกแบบญี่ปุ่น
เสื้อตาตามิ
พร้อมกันนั้นยังมีชุดยูกะตะและอ่างน้ำร้อนแบบ outdoor ให้แช่ด้วยนะ
ว้าว
อืม
เรียกได้ว่าเป็น
คักได้ไปอาบน้ำร้อนแล้วจะแสไม่แห้งไม่แห้ง
จริงมากๆเลยล่ะค่ะ
คันเราใส่โดนมันสิบ่
บ่
ที่เขาใหญ่
อัน
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ที่พักสไตล์ญี่ปุ่นน่าทานออนเซ็นวิลล่าเขาใหญ่ที่นี่นับเป็นที่พักแห่งแรกและแห่งเดียวของเขาใหญ่
เฮาก็บ่โดนแล้วประมาณ สามสิบนาที
ที่ตกแต่ง
อ่าอยู่
เขา
สไตล์ญี่ปุ่น
เขาใหญ่
ใหญ่
ได้จัดเต็มสุดๆกันไปเลยล่ะ
ของสงกรานต์บ่
โอ้เขาใหญ่
ค่ะสำหรับห้องพักที่นี่มีทั้งหมด
น่าสิแม่น
ว้าว
5 แบบ 5 สไตล์
สงกรานต์เกสเล
แต่ละห้องตั้งชื่อเป็นชื่อดอกไม้
ห้าพันหนึ่งหมื่นหกพันบาท
อ้าห้องนอนหรูขนาด
ในภาษาญี่ปุ่น สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
รู้เว้ย
พร้อมกันนั้นยังมีสวนญี่ปุ่นสืไตล์เซนให้เราใส่ชุดกิ
อ มสวน
เงินค่าหอพักนี่เฮาหมดเลยได้ที่เฮาไปนะ
ไม้มีกรงนกหน้าต่างให้เรา
เยี่ยมไป
พอไปเป็นแม่บ้านเด้นะ
ฟังเสียงนกร้องรวมทั้งยัง
เออ
พอได้เห็น
มีอุโมงค์ต้นไผ่
คนเลาะเนาะ
ที่บรรยากาศ
เลาะถ่ายรูป
เออ
ร่มรื่นเหมือนไปเดินเล่น
มุมนั้นมุมนี้
ถ่ายรูปแล้วก็มาบ่
เออ
ค่ะ
ไปทำงานให้จักหนึ่งทิศหนึ่งอาทิตย์ไปเป็นแม่
เออไปทำงาน
ใครจะคิดว่าอุดรธานีจะมีที่พักสไตล์
บ้าน อุดร
โอ้ย
โมโรคันแบบ
อุดร
ไกล
นี้อยู่ด้วย
เออ
อุดรอยู่เอ่อเวียงจันทน์บ่
นี่คือออมมามิโฮ
อะ
ๆบ่
เทลที่พักสไตล์โมโรคันแห่ง
อะเวียงจันทน์ข้ามไปแล้วแม่นหนองคาย
เออ
แรกและแห่งเดียวในภาค
หนองคายแล้วจั่งแม่นอุดร
อ๋อใกล้ๆกันเนาะ
อีสาน ก้าวเข้ามาก็เหมือนว่าเรากำลังหลุดไปในนิยายพันหนึ่ง
แม่น
บ่เคยไปอุดร
ราตรีเลยล่ะค่ะ
อ๋อแต่ง
เว้ย
โดยการ
สุด
อ้าวเอน่าได้ฮะ
โอ๊
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยาย่าเอน่า
ย
ตกแต่งภายในโรงแรมส่วนมากนำเข้าจากประเทศในตะวันออกกลางและประเทศตุรกี
อืมงามป๊า
หรูหราขนาด
เป็นหลัก ซึ่งที่มาที่ไปของโรงแรมแห่งนี้เกิดขึ้นจากที่เจ้าของโรงแรมชื่นชอบศิลปะของตะวันออกกลาง
อุดร โรงแรม
และเดินทางไปในประเทศตะวันออกกลางบ่อย
บ้า
รู้นี่เนาะ
จึงอยากมี
สวยสวย
บ่ฮู้ว่าค่าห้องสิเท่าใดเนี่ย
ที่พักที่เป็นสไตล์ตะวันออกกลาง และนำของสะสม
เออ
โอ้บ่แพง
ที่นำมาจากประเทศต่างๆมา
สองพัน สองพันห้า
2,500เนาะ
ตกแต่งภายในโรงแรม
ถึงหมื่นสอง
คือ
ส่วนคำว่าอัมมาน
แล้วแต่ห้องแล้วเนาะ
แล้วแต่ห้องแล้วแต่ห้อง
นั้นมาจากชื่อเมืองหลวงของประเทศจอร์แดน ที่ทางเจ้าของโรงแรมชื่นชอบค่ะ การดีไซน์ภายในห้องก็สวยงามหรูหรา พร้อมกันนั้นยังมีห้องอาหาร
ไปฮันนีมูนเด
อืม
ลาทิพ
้
หาดอาหาร
ว้า ฮันนีมูนกับไผเด้
ส่วนใครอยากมาพักพร้อมถ่าย
โอ้อาหาร
ยังหาบ่เจอ
รูปสวยๆ ก็สามารถมาเช่าชุดสาหรี และเครื่องประดับและนำ
ว้าว
อืมงาม
ไปถ่ายรูปเล่น
น่ารัก
งาม
รอบๆที่พักได้เลย
บรรยากาศยามค่ำเนาะ
ด้วย
ค่ะ
งามเนาะ
เออ
พัฒนาไปนี่ได้อยู่พันหก
ใครที่ชอบไลฟ์สไตล์ tropical อย่างบาหลีเราจะพาไปนอนที่พักที่ได้อารมณ์เหมือนบาหลีในเมืองไทยกัน
พัฒนาวะ เน่มาลดีฟวะเนี่ยฮะ
บาหลี
บาหลี
ค่ะกับ The Beach
บาหลี
โอ้
Natural Resort เกาะกูดจังหวัดตราด ที่พักริมทะเลที่ตั้งอยู่ริมหาดบางเบ้า
เกาะกูดเออเกาะกูด
ห้องพักของที่นี่แบ่งเป็น 4 ประเภทค่ะ ได้แก่ The Beach Villa The Sense Villa The Crescent
อื มสวย
ล้านกี่ผู้ใดห้องหนึ่งนะ
Cottage และ The Natural Cottage วิลล่าบรรยากาศส่วนตัวอยู่ท่ามกลางต้นไม้บรรยากาศร่มรื่น
สี่แสนล้านกว่า
และไฮไลท์ของที่นี่คือสะพานไม้ที่ทอดยาวไปในทะเล
กินได้เป็นเดือน
ที่เหมาะกับการมานั่งชมพระอาทิตย์ตกที่ขอบอกว่าโรแมนติกสุดๆกันไปเลย ปิดท้ายด้วยที่พักบรรยากาศแบบบาหลีที่เกาะช้างกันค่ะ
มาตัวนี้งาม เกาะช้าง
อาน่ารีสอร์ทที่พักสีขาว
ก่อสร้างเออ
อยากไปเด้ตัว
บรรยากาศร่มรื่นขนาด 8 ไร่ ตัวที่พักออกแบบตกแต่งให้ออกมาในสไตล์วินเทจกึ่ง tropical คือตกแต่งภายในอย่างเรียบ
อืมสีขาว
เอ้าตัวนี้ผัดถึกเนาะ
ง่ายให้อารมณ์สมคอนเซปต์หมู่บ้านชาวประมง เน้นคุมโทนด้วยสีขาวและสีเขียว
อ๋อเกาะช้างสองพัน
เอออยากไปเด้
เป็นหลักเพื่อให้กลมกลืนกับต้นไม้
หาเออ
อยากไป
โดยรอบ
อยากไปเนาะ
แฮง
ตามมุมต่างๆ
อยากไป
มีทางเดิน
แต่บ่
สองพัน
เชื่อม
ก่อสร้าง
หา
สะพานไม้
ก่อสร้างนี่
สมมติว่าสอง
อย่างทั่วถึงทั้งรีสอร์ท
อยู่จังหวัดใด
ก่อสร้างบ่
ท่ามกลางบรรยากาศอันแสนสงบ
อยู่อยู่แถวพัทยาบ่ก่อลาน
เหมาะกับการพักผ่อน
ค่อยลืมแล้วค่อย
ก่อสร้าง
วิวสวยงามที่รายล้อมไปด้วย
ลืมแล้ว ค่อยลืมแล้วตอน
เชียงใหม่บ่ก็สะ
ภูเขาเหมือนอยู่บาหลีเลยล่ะค่ะ
จังหวัดบอมันเป็นเชียงใหม่
บ่ก่อสร้างอยู่แถวพัทยาพี่นะแถวอันก่อลานเด้ก่อลานก่อสร้าง
เป็นยังไงกันบ้างคะกับสิบที่พักสวยเหมือนไปเมืองนอกที่เราหยิบมาฝากกันในวันนี้ อยากฟินกับบรรยากาศประเทศไหนก็เลือกเช็คอินไปพักผ่อนกันได้เลยค่ะ
อืม
แต่ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไปบ่ได้ก็ได้แต่อย่าเพิ่น
อย่าอย่า
กด
อันนะ
จับมาเป็น
Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวชิลไปไหน
ไปมาได้ก็ได้
เนาะคลิปเฮาก็จบไปแล้ว สิถามว่าสาวๆเนี่ยนะอยากไปตัวใดหลายที่สุดที่ที่เบิ่งมาโอเค
อ่า อยากไปหลายที่สุดก็คือทะเลคือเก่าเนาะมักทะเลมักบรรยากาศทะเล
อยู่ในนี่อะไรตัว
แม่น
เออ
มักแบบบรรยากาศมันแน่แม่แนมไปแล้วก็เห็นแบบโอ้ย
เกาะเนาะก่อสร้างเนาะ
ทะเลคือสิสบายใจหั้นนะก็เลยมักไปทะเล
บรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศดี
ถ่ายรูปก็สิแบบได้หลาย
ได้อยู่สองสามพันรูปคันไป
จำไม่เนี่ยอ่า
<laughs> จะเด้
อ่าข้อยอยากไป
จะได้
อยากไปเกาะช้างเนาะแล้วก็อยากไปอันตัวว่าเขาลองเรือแพนะเมื่อกี้นะ
อ่าฮะ
แต่อยากไปกับข้อยอีก
อ่าโอเคมาเลย
เอออยากไปตัวเขาลองเรือแพเมื่อกี้นะ
อืม
แล้วก็อิหยัง
เดี๋ยว
อยากไปเขาใหญ่ด้วย
เขา
เขาใหญ่
เอาใหญ่สงกรานต์
ไปยังไปหาดาราวะ
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปเหรอ
ฮาราลา
เออเห็นเจ้าเป็นคนหมักถ่ายรูปอ่ะนะ
แม่นมากมากถ่ายรูปได้
อืม ถ่ายรูปเป็นชีวิตจิตใจวะ
อ่าถ่ายถ่ายประมาณร้อยหรือสองร้อยอันได้อัพลงก็ประมาณสิบ ก็นั้นลบทิม
เพื่อเลือก เพื่อเลือกว่า
ก็นั้นลบทิม
หมอยายาได้อยากไปใส่หมอยายา
อย่าไปหมดทุกบ่อนเลยสาธุขอได้มีโอกาสได้ไป
ขอให้ได้ไปด้วยนะคะหมอยายาอยากไปมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวติดรถไปนำแล้วนะ
ให้ติดไปนำเลย
จักแสจะคอยจักไผคอยจะติดน้ำไผไปจักสิติดไปไผ
ติดน้ำผิว
เดี๋ยวนะเพล
แบบไปวันใดก็ได้สาธุขอได้ไป
สิงไปเลย
งามเนาะงามบ่
งาม
แบบว่าอยากโอ๊ย
เออ
นอกจากนอกจากสิบอลนี่ก็ยังมีหลายๆบอลเนาะก็เห็นหลายแห่งอยู่ในอยู่ในเพลงหั้นนะ
อืม
แล้วเห็นมีแต่บอลงามๆแหละก็อยากไป
จื่อจะว่าอยู่ไสนะ
อยู่ไทยเห็นแล้วก็บ่จื้อซื้อเพราะว่าหลายบอลแห้งเด้บอลใดก็งามเบิด
เชียงใหม่งามเลยตอนเขากินหมูกระทะเด้
เชียง เออเชียงใหม่
เชียงใหม่
มีหม้องอิหยัง
หมูกระทะ
เออหมูกระทะ
อืม
หมูกระทะถูกได้หมูกระทะอยู่ไทยนะถูกได้
ป่า แม่นบ่
แม่น
ตื่นมาหับหมออ๋อ
กินแบบ กินหลายหั้นนะกินได้หลายหั้นนะ
บุฟเฟ่ต์เนาะบุฟเฟ่ต์อาหารทะเล
แม่นบุฟเฟ่ต์เออบุฟเฟ่ต์อะแหละ
บุฟเฟต์อาหารทะเล บุฟเฟต์อยู่ไทยหลายแรงแล้วก็ถูกแรง
แม่น ถูกเนาะแล้วก็หลาย
แล้วก็ของก็
อย่าไปทะเลหมอก
คุ้มนะเออ
ดีนะ แบบอาหารทะเลก็ดีๆสดๆใหม่ๆหั้นนะ
สะอาด
เห็นได้ติ่งเราเคยไปอ่า
ใหญ่ๆเน้นๆ
เคยไปเคยไปแต่
เคยไปสกลนครนะ
แม่น ก็ ก็เคยไปก็กินแต่บุฟเฟต์ชาบูอิหยังหั้นแหละ
อ๋อ
ว่า
ก็ยังบ่ได้เคยไปกินบุฟเฟต์หมูกระทะหั้นนะ
นครพนมเดี๋ยวจะไปละ
เที่ยว
สัมภาษณ์ตัวเองเหรอ
อย่าว่า
ใกล้ใกล้ค่ะ
ไกลแรง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเจ้ากับนครพนมอะขี่รถออกไปจากนาที
ประมาณซาวสามสิบนาที ถ้าขี่เรือแฮ่งไว
โอ้ย
เพราะว่ามัน มันต่อหน้ากันเลยหั้นนะ
หยุด
ข้ามเพื่อหันไว้ก่อนถ้าขี่รถไปหันขำ
มันข้ามเรือแล้วไวแรง ไกล
ยมราชบ่ของเจ้าหรืออยู่ไส
ท่าแขก
ท่าแขก
ถ้าแขกเลยแม่นบ่
แม่น
ยมราชก็ต่างหากเลยเนาะ
คำม่วน
ยมราชสิออกมาอีก ออกมานอก
อืม ทุกคนเห็นสำเนียงแตกต่างกันบ่
สวรรค์เท่าเด้
ขมวน
สาละวัน
สารวัน
สวรรค์อัตตปือ
อัตตปือ สวรรณเขต มื้อนี้ตื่นเต้นหลายเนาะสาวๆบุกห้อง <laughs> เนาะอ่ะอ่าไผอยากฝากหยังบ่ก่อนสิจบคลิป
อ่า
เดี๋ยวอยาก
ไอ้ติ่งมีช่องบ่ไอ้ติ่ง
ยังบ่มี
อ่า
ยังบ่ทันเฮ็ดช่อง
สิเฮ็ดอยู่บ่
คิดว่า
คิดว่า
แต่ก็บ่รู้สิอัดคลิปหยัง
น่าเด้อ
กะเฮ็ดสองแล้วกะได้เอาลงไลฟ์คิวแล้วเนาะกะ <laughs> ก็อยากฝากติดตามมาเออมาแวะส้มสองหน้าเด้อหน้าเดลี่สาวลาวเด้อขึ้นวันนี้ขึ้นให้เด้ออยู่นี่
เขียนอะไรเขียนอะไร
N A D A I อิหยังแหละ
อืมเดี๋ยวสิขึ้นนะเจ้า
โอเค
ว่าจริงซื้อซองตัวเอง โดนๆอัพเถื่อเห็นปะ
แล้วแล้วเออแบบ
เนาะปกติบ่โดนดอกแล้วอ่า ต่อไปเนี่ยเพิ่นก็สิพยายามอัพหลายๆงั้นว่าติดเทียนแหน่นะ
ถ้าว่างก็สิมาอัพหั้นนะแต่ว่าก็คันถ้าว่ามีคนมาเบิ่งหลายๆเนาะก็สิมีกำลังใจอัพหลายกว่านี้เนาะถ้า
อืม
เด้อ
ถ้าคนมาถ้าแม่นถ้า
เนาะแม่นฮะแล้วนะแม่น
แม่นแน่
มีคนมาติดตามเราหลายๆมาเบิ่งสองหลายๆก็จะมีกำลังใจอัพ
ท่านผู้ชมเข้าไปอันฝากติดตามช่องน้องอ่าฝากติดตามช่องน้องหน้าหลายๆเนาะเพราะว่าสาวเพิ่นน่าฮักหลายเฮ็ดกินก็แซ่บเนาะฝากติดตามเดี๋ยวสิติดลิงก์ไว้ให้เนาะอืมอ่าน้องยาเด้อ
แซ่บแรง ก็ฝากทุกคนเนาะติดตามสองผิวสาวลาวเนาะเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าคลิปใหม่วนไปวนมาเนาะอย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เนาะทุกคน
อืม ช่องนี้นำเนาะช่องหยัง
ไลฟ์สไตล์
Lifestyle with Thanongsack
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ
กดแล้วก็กดอีก กดแล้วก็อีก
ขอบคุณหลายๆเนาะขอบใจหลายๆเนาะถ้าว่า อ่าถ้าว่าคลิปนี้ฮอตหนึ่งหมื่นเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนมา
เลี้ยงสนม
ออกเอกเออเรียก <laughs> อ่าเดี๋ยวสิพาทุกคนเรียกสลองสิเรียกสลองโอเค
เลี้ยงโอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งหมื่นหรือสองหมื่นเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนเรียกสลอง
และ โอ้ถ้าทาเสียงสลองก็อัดคลิปลงอีกเนาะเออโอเค
อ่าอัดคลิปเอาเอง
มาเบิ่งเด้อว่ามอนิกเสียตามสัญญาหรือบ่
ตามสัญญาตามสัญญาเนาะถ้าฮอตสองหมื่นอ่ะสองหมื่นสามหมื่นหนึ่งเดี๋ยวมันฮอดอ่ะนะ
ต้องตาม
อ้า
ยัดเสีย
สองหมื่นซะเนาะอ่าค่าได้สองหมื่นเดี๋ยวสิพาสิพาสาวๆไปอันเรียกบุฟเฟ่ต์เนาะ
โอเคสองหมื่นไลค์เด้อทุกคน
อ่า
โอ้บ่แม่นบุฟเฟ่ต์ อ่าบุฟเฟ่ต์ที่ตาเชื่อเลยตาเชื่อโอเคน้ำแล้วโอเค
ก็เป็นนมมาซะแล้วสานมไข่มุก
สำหรับโอเคเนาะคลิปเฮาก็จบเพียงเท่านี้เนาะขอบใจหลายๆ ขอบคุณหลายๆทุกคนที่มาหัวมื้อนี้เนาะโอเคสบายดีสบายดี
สบายดี